ความที่ Thai Lao Together นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดี อันนี้โดยโดยส่วนตัวขอนะชมเชยเนาะแล้วก็ขอย่องยอ เพราะว่าอยากให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เนาะเพราะว่าหลายๆคนนี่นะเนาะพยายามสร้างความแตกแยกของสองประเทศ ทั้งๆที่ลาวไทยน่ะมันคือ พี่น้องกันต้นกำเนิดเขาเขาว่าคนที่เกิดออกมาจากเหง้าเดียวกันแต่แตกออกไปเป็นอ่าหลายที่เนาะจากจากพ่อแม่ออกมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนทีนี้นะ
ไม่รู้ว่าเหตุบังเอิญหรือจงใจ วันนี้ฝนตกหนักแต่เช้า ตั้งแต่ตอนประมาณตีห้า แล้วก็มาอากาศดีตอนช่วงเช้าๆ เจ็ดแปดโมง เลยทำให้เราได้อดไปถ้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งที่เราเคยทำคลิปครั้งหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าเราพบสิ่งมหัศจรรย์มากกว่านั้นอีก ไม่รู้ว่านี่คือลิขิตที่เขียนเขียนไว้หรือเปล่า ว่า ทำให้เราไปเจอ กับหลวงปู่ ที่วัดสินชยาราม ที่เมืองเฟือง เราได้พบกับหลวงปู่ และเราได้คุยกัน ตลอด เจ็ด ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายสองจนกระทั่งถึงสามทุ่มครึ่ง ไม่มีเหนื่อย ไม่มีหิว ไม่มีน้ำสักหยด แต่เรามีความสุขเหลือเกิน
ข้าวเหนียวกันอยู่
อ๋อมีอะไรบ้างอะ
มีต้มไก่ลาดแกงหน่อไม้ซุปผัก
อ
ลาบไกื่
มนี่ฝนตกยังขายเลยนะครับเนี่ย
อาหารป่าเด้อ
อืม
อาหารธรรมชาติ แจ่วแมงแคงแจ่วแยะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ตัวนี้หมกหน่อไม้
อืมหมกหน่อไม้เหรอเอาอันนี้ก็แล้วกัน
เอานี่บ่
อ่าแล้วก็
ต้มไก่
ไก่อะไรอ่ะ
ไก่ไก่ลาดนี่แหละ
เหรอ
โอ้ไก่ธรรมชาติเรา
อ๋อตัวเท่าไหร่
อันนี้หกสิบ
หกสิบหกสิบพัน
โล หกสิบพัน
อ่า เอานี่แล้วกัน
โดย
เอามาด้วย อยากลองกินไก่เมืองเฟือง
โดย <laughs> ใช่เจ้า
ใช่ไก่เมืองเฟืองป่ะ ใช่เหรออ๋อ
ข้าวข้าวเหนียวเอาบ่เจ้ามีแจ่วแมงแคงแจ่วแยะ เพิ่นเอาต้มไก่ละ เอาแจ่วใส่บ่ข้าวเอาเอาปั้นหนึ่งบ่ โดย เอาเอาตัวเดียวบ่แจ่ว
เอาตัวเดียวมั้ง <laughs> เก้าสิบพันกีบนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอ่าเก้าสิบพันกีบก็ประมาณสองร้อยบาท อันนี้ครับ มาเป็นอย่าง
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ขอบใจขายดีๆเด้อ
โดย บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝนตกยังไม่หยุดเลยเนาะ ขายเนาะ ขายทั้งวันเลยป่ะ
ขายแต่ตอนเช้า
ขายแต่ตอนเช้าเหรอ บายบาย ที่นี่วัดสินชัยารามนะครับ อยู่ที่เมืองเฟืองนะฮะ แล้วเราก็มาถึงจนได้ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมทำเรื่องเมืองเฟืองไปแล้วก็ที่วัดนี้นะครับ เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา ซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ ที่เมืองเฟืองเนี่ยเป็นเมืองที่แบบทัศนียภาพนี่แบบแปลกมากเลยนะฮะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขาป่าไม้นะฮะ แล้ววัดนี้ก็เป็นวัดที่อนุรักษ์ทางด้านป่าไม้นะฮะ แล้วก็ธรรมชาติ
ขอถ่ายรูปด้วยเด้อ
<laughs>
ติดตามเพจตลอด
โอ้ยขอบใจหลาย ขอบคุณครับ
เลย
ไปดีไอ
โดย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 
<laughs> สบายดี
โดยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่วัดสินไชยาราม บ้านโนนหินแห่ ซึ่งจะเป็นวัดที่บุคคลทั้งหลายเอ่อได้มาเมืองเฟืองแล้วจะมาฮอด หรือว่าได้มากราบมาไหว้ขอพรอ่าซึ่งว่าวัดนี้หลายๆคนก็ถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะในด้านในการขอพร
อืม
กราบไหว้
ครับ
เชิญไปทางทางนี้ก่อนนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้สบายดี สบายดีครับ ขอเยี่ยมชมนะฮะ ขออนุญาต โอ้นี่ฮะ พุทธธรรมจริง ดูการเรียงของพระพุทธเจ้านะฮะ ของการเดิน ย่างแต่ละก้าวแต่ละก้าว โอ้ ผมเพิ่งเห็นน่ะ เพราะมุมนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เหมือนเป็นปริศนาธรรมอะไรบางอย่างนะฮะ ที่ท่านจะเดินไปแต่ละก้าวแต่ละก้าว แล้วมันเหมือนกับทำให้เราเดินตาม ยิ่งอยู่นานๆ ผมยิ่งมีความรู้สึกถึงจังหวะของชีวิตครับ ทีละก้าว ทีละก้าว ไปช้าๆ แม้แต่ทางที่ไม่มั่นคง แต่ท่านยังเดินแบบเส้นตรง และมั่นคง เหมือนเส้นทางอาจจะคดเคี้ยว หุบเหว อันตราย แต่ท่านก็ยังเดินแบบมั่นคง ทีละก้าว และเป็นจังหวะของชีวิต ผมมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่นั่นคือปริศนาธรรม ที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ย ก็จะตีความในปริศนานั้นๆ แตกต่างกันไป
โอ้งามอีหลี
อ่ะ
แต่ว่าบ่อนุญาตลงไปเลยเนาะ
มาดา แป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่าหยุดด้วยกันให้ก่อนเดี๋ยวสิพาไปกราบ
ครับ
อ่าปู่ผาขาก่อนหลังจากนั้นเราจะไปขอคำอนุญาตจากเพิ่นแล้วก็จะพาไปเลาะเบิดเลย
ครับ ครับ
นะ
แจ้งประสงค์ไว้ให้แล้วก็ก็อนุญาตก็แล้วกัน
เลยอยากจะ ผมได้ทำคลิปไปหนึ่งตอน ผมไม่ทราบเลยว่า วัดสิงห์ขึ้นมาอย่างไร ก็เลยอยากจะมาขอความกรุณาจากท่านโดยที่อยากทราบ แต่ท่านเล่าในส่วนที่ท่าน กรุณา กับ ผู้คนที่ได้รับดูรายการครับ
เพราะว่ามันวัดนี้จะถือ โยงไปสู่การที่เขาฮ้องว่าจะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งที่จะ อาณากำลังจะประกาศใหม่ ประจำอาณาประเทศจะเป็น ท่องเที่ยวโซนสีเขียวของประเทศลาวที่กำลังจะเปิดหนึ่งพฤษภาคม เขาขอให้เอาวัดนี้เป็นวัดหนึ่งที่นำร่องโครงการที่ เข้ามาแจ้งก็เลยว่าอาจจะลองศึกษากัน ไปเบิ่ง ในส่วนที่ จะให้ บรรยายอย่างนี้ เนาะอาจารย์ก็เป็นคนป่า เขาอยากรู้เรื่องอย่างถามเอาดีก่อน มันก็แต่เก่ามันก็เป็น เขาเอิ้นว่าอย่างไรเป็นบ้านนอก อ่ะชานเมืองชนบทบ่อเจริญทีนี้ แล้วก็ มันก็บ่ได้มีพระสงฆ์เข้ามาจำพรรษาอยู่ มันจะเป็นวัดฮ้างภาษาบ่มีวัดจาบ่มีพระจำวัดอยู่ ก็เลยอยากถามเจ้าที่การวัดนี้ก็ คืออ่าเป็น พระอ้าย ก็เพราะว่าเป็น เป็นพี่เป็นน้องกันภาษา ก็เข้ามา ร่วมกันปฏิสังขรณ์บูรณะวัดนี้ขึ้นใหม่ แต่ที่เบื้องหลังที่มาแล้วก็บ่ได้ประจำอยู่วัดนี้ แต่ด้วยมักวิเวกก็คือไปจำอยู่ทางด้านหลังโยมพูดแหละ จะจะห่างจากนี้ประมาณสามกิโลเมตร ก็จะเป็นถ้ำที่จำพรรษาอยู่ แต่เนื่องด้วยว่าวัดนี้ขาดพระสงฆ์จำวัดจำพรรษาอยู่ก็เลยเขาก็เลยนิมนต์ก็พอดีจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำนี่ก็ สี่ปีได้ไหมสี่ห้าปีได้ก็เลยว่าตัดสินใจอันนะ เข้ามาจำวัดให้เขาอยู่นี่เพราะว่าวัดนี้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ อาณาดึกดำบรรพ์มาก่อนจะการสร้างบ้านก่อนจะการสร้างวัดเขตนี้เป็นดินที่ที่ ประชาชนบ่สามารถเข้ามาใกล้ได้ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่นี้ แล้วก็มีพระหลายๆองค์ที่กรรมฐานแด่ต่างๆแด่จากลาวจากไทยก็ผ่านมา อ่านจำวัดอยู่นี่ แต่ก็ บ่มีใครที่สามารถจำพรรษาได้อยู่นี่ เพราะว่า มันเฮี้ยนแฮงอยู่ตรงนี้ แต่อดีตจะมีเป็นสายที่เขาเอิ้นว่าทางพุทธจะเป็นหลวงปู่มั่น ที่เคยธุดงค์ผ่าน อาณาเส้นนี้ แล้วก็เคยได้จำ พรรษาอยู่ที่ถ้ำนี้ แต่คนไทยจะบ่ค่อยรู้ว่าท่านน่ะได้มา จำพรรษาอยู่ถ้ำอันนะที่พระอาจารย์ได้จำพรรษาอยู่ ที่ประชาชนเขตนี้ห่างไกลพระพุทธศาสนาก็เลย รับคำนิมนต์ทั้งสามองค์มาจำพรรษาให้ ความที่ THAI LAO together นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดี อันนี้โดยโดยส่วนตัวขอนะชมเชยเนาะแล้วก็ขอย่องยอ เพราะว่าอยากให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เนาะเพราะว่าหลายๆคนนี่นะเนาะพยายามสร้างความแตกแยกของสองประเทศ ทั้งๆที่ลาวไทยน่ะมันคือ พี่น้องกันต้นกำเนิดเขาว่าคนที่เกิดออกมาจากเหง้าเดียวกัน แต่แตกออกไปเป็น หลายที่เนาะจากจากพ่อแม่ออกมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนทีนี้นะหลายๆคนคนที่ว่าเขาชาแพงกันเนาะอยู่ในอยู่ในโลกนี้มีแค่สองประเทศที่บ่ต้องใส่ล่ามแปลกันฟังกันฮู้เรื่องก็คือมีแต่ลาวกับไทย ตั้งแต่อดีตก็ไปมาหาสู่กันเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วเนาะแต่อดีตบางอย่างมันก็อาจจะเจ็บปวดแต่นั้นมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เนาะเราถ้าเราอยู่กับพุทธแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบัน วันที่เราจะสานปัจจุบันให้เพื่อลบล้างอดีตกันเนาะสิ่งที่บกพร่องไผจะสมบูรณ์ไปทุกสิ่งนะเป็นไปบ่ได้และไผจะ อาณาบกพร่องไปทุกสิ่งนะก็เป็นไปบ่ได้ทุกคนมีจุดอ่อนและก็จุดดีแตกต่างกัน แต่โครงการ THAI LAO together เนี่ยเป็นสิ่งที่สมาน ในสองสิ่งนี้ให้มันจูนเข้าไปอันนี้นะชมเชยแล้วก็สืบต่อใน
ค่ะ
ในส่วนตัวนี้นะเนาะ ส่วนที่รูปแบบ
ครับ
ในส่วนนะ ที่ได้เห็นนะก็โอเคแต่ว่าอืม ต้องหาสิ่งเขาฮ้องว่า เนื้อหาที่มัน เขาเอิ้นว่าเชิงลึกขึ้นตื่ม เพราะว่าบางอย่างเราอาจที่เป็นแบบ ยังผิวเผินอยู่ให้คน อ่าหรืออาจจะเป็นเทคนิคของรายการก็บ่จักแหละเนาะให้คนย่อให้คน follow <laughs> ก็อันนี้ก็บ่ฮู้นำแต่ว่าในส่วนในส่วนตัวแล้วถ้าถ้าคุมเข้มกว่านี้น่าจะแป๊บเดียวคนติดตามไปหลายๆตอนนี้ก็ยอดติดตามก็หลายขึ้นเรื่อยๆแล้วคนลาวคนลาวฮู้จาก
อ๋อ อืม
THAI LAO together หลายคนฮู้จักดารา ว่าเฮาไปไสนะ แต่คนลาวจะเป็นคนขี้อาย แต่พอเขาขึ้นเวทีน่ะ จะฮ้องกรี๊ดกราดกัน แต่พอย่างแม่นบ่ เขาสังเกตบ่ แต่พอย่างสวนทางกันนี่เฮ็ดเฉยๆ แต่ใช้สายตาอาน่ะแนม แล้วก็นี้การลักถ่ายรูป แล้วก็จะไปเว้าตามหลัง คนลาวจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ยังยังยังบ่คือกับอ่าทางฝั่งนู้น ฝั่งน้อยขอขอแต่ว่าปลื้มเขาเห็นก็กระโจนใส่เลย
แม่น
แต่คนลาวยังขี้อายหลาย อยู่ ในส่วนตัวนี้แล้วก็ ก็มีอีสังล่ะ กับสองมาก็วัฒนธรรมที่เฮ็ดนะเฮ็ดให้เชิงลึกกว่านี้อีกตื่ม
อ๋อ
อา
นะเฮ็ดให้เชิงลึกกว่านี้อีกตื่ม
ครับ อ๋อ
จะเป็นที่เขาฮ้องว่าอืม เป็นที่ที่คนลาวคนไทยจะ follow แบบหลายแน่นอน แล้วก็วันนี้คนลาวคนไทยอยู่ต่างประเทศอีกก็หลายล้านเนาะที่อันที่เบิ่งเฮาอยู่จังซี้นะ การเปิดช่องในการเบิ่งเห็นของอัน Facebook ของเฮาน่ะมีน้อยเขาบอกว่านะ เขาต้องได้ขยายช่องในการอัน อันเปิดตรงนี้ให้เขาเจ้าได้เห็นหลายขึ้นนะเพราะว่าหลายคนอยาก มีลูกศิษย์ลูกหาเขาจะบอกว่าเห็นอยู่ในอันนี้เขาก็แชร์แชร์ไปผู้บางคนแล้วคือบ่เห็นเขาว่ามันมันถูกบล็อกการมองเห็นไปในบางส่วน อันนี้ก็บอกว่ามันเกิดจากหยัง
อืม
คือลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ทางแคนาดาเอยหรือฝรั่งเอยนะเขาอยากเขาอยากเห็น
อ้าว
อันน่ะลิงก์ของเฮาแฮงแต่ มันปรากฏอยู่แต่อ่ามันลิงก์เข้าไปบ่ได้บอกเขาเจ้าว่าอย่างนั้น
ปิดกั้น
อ่า ต้องได้แก้ไขในในส่วนตรงนี้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เขาอ่า บอกกัน <laughs> แต่ปู่ก็ตกใจนะ เพราะว่า มันอ่าหลายคน จะบ่ได้อนุญาต เพราะว่ามันมีวัดนี้เข้าไปมันเป็นอย่างคือคนเห็น
อืม
คนเบิ่งหลาย เพราะว่ามันมีพวกดาราที่อยู่เมืองไทยเขาเจ้าไปสอยกันแชร์ แต่มันก็อาจจะบอกว่ามันจะไปเปิดอาณาที่เห็นมองเห็นกันเพราะว่าดาราเราไปแชร์ นะ
อืม
ดังนั้นแล้วเราก็ต้องพยายามอัน ลิงก์กับอันนาดาราน้อยนึง
ให้ ให้เห็นเนาะ <chuckles>
นั่นแหละเพราะว่าให้มันเปิดพื้นที่การอันนะเบิ่งเห็นได้หลายกว่านี้นะ
อือฮึ
ในในส่วนตัวนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นเกียรติอยู่ ที่ได้นะ รับต้อน
สาธุ
<laughs> ก็อันนั้นอยู่เป็นบุญ หลายคนว่าอยู่ ต้องหนึ่งพุทธันดรหนึ่งหรือพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเกิดขึ้นถึงจะได้ได้แสงสว่างถึงจะได้การปลดปล่อยจะพาว่า อันนั้นก่อนที่จะโป้ลงไป
ผู้หญิงสามารถได้บ่อาจารย์
ได้ได้หมดเลย
โอ้ สาธุ
คนมาก็จะมา อันนี้นี่คือ อันนาสะดือจักรวาล คำว่าสะดือก็คืออันนะเนี่ย ห้องสมุดวัน ในพระพุทธศาสนาของที่เฮา เป็นปฐมวัดของพระพุทธศาสนา แล้วแบบอยากจะเข้าไปใกล้ก็งามเนาะ นี่ก็เลยว่าตอนนั้นมันเป็นป่าทึบมันนี้มันบ่อมันเป็นระยะอาจารย์จำศีลอยู่ แล้วว่าเดินออกมาวันสิบห้าค่ำจะบรมโพธิสัตว์ก็เลยเห็น ผัวเมียคู่นี้ที่